เชื่อว่าวัยรุ่น วาย ทู เค หลายคนนะครับเติบโตมาพร้อมกับยุคทองของเบรนแดน เฟรเซอร์ในขณะที่หนังของเขาเนี่ยทำเงินแบบติดๆกันนะครับเกิดอะไรขึ้นเมื่อจู่ๆเบรนแดน เฟรเซอร์เนี่ยหายหน้าไปจากวงการซะดื้อๆเลยครับ เบรนแดน เฟรเซอร์ในช่วงยุค เก้าสิบ ครับคือพระเอกที่ขายเสน่ห์อย่างเต็มตัวทำให้เขาเป็นที่รักของผู้ชม โดยหนังแจ้งเกิดนะครับคือการรับบทมนุษย์หินที่ข้ามเวลามาปัจจุบันในหนังฮิตอย่าง Encino Man เสน่ห์ของเฟรเซอร์นะครับมาฉายแววเต็มที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่อเขามารับบทนำใน George of the Jungle ที่เขารับบทมนุษย์ที่โตในป่าแบบทาซานนามว่าจอร์จครับ George of the Jungle ทำเงินไปกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็เป็นหนังที่ทำให้เขาอวดเรือนร่างกำยำและความแพรวๆในบทตลกไร้เดียงสา และนั่นนะครับก็คือภาพลักษณ์ประจำตัวเขามาตลอด และความสำเร็จของ George of the Jungle นะครับเป็นแรงส่งไปสู่หนังแฟรนไชส์สุดฮิตอย่าง The Mummy และบอกเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้โอ้โหทำเงินถล่มทลายไปทั่วโลกนะครับแล้วก็นับว่าเป็นจุดสูงสุดในอาชีพของเขาก็ว่าได้ครับ The Mummy ครับทำเงินไปทั่วโลกกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ทำให้เขาได้สานต่อความสำเร็จอีก สอง ภาค คือ The Mummy Returns ในปี สองพันหนึ่ง และ The Mummy Tomb of the Dragon Emperor ในปี สองพันแปด ครับ ในช่วงเวลาตั้งแต่ สองพันหนึ่ง ถึง สองพันแปด เฟรเซอร์ก็ยังมีหนังที่ประสบความสำเร็จอีกหลายเรื่อง อย่างหนังตลกแฟนตาซีอย่าง Bedazzled ครับ และหนังที่เขาแสดงกับการ์ตูนไอคอนของสตูดิโอ Warner อย่าง Looney Tunes Back in Action และที่พีคต่อเนื่องเลยนะครับคือ Journey to the Center of the Earth หนังแฟนตาซีผจญภัยในปี สองพันแปด ที่ทำเงินไปมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ใครจะรู้นะครับว่าช่วงเวลาดังกล่าว เขาต้องต่อสู้กับอะไรมากมาย ทำให้หลังความสำเร็จเหล่านี้เฟรเซอร์ก็หายไปจากวงการซะดื้อๆครับ ในช่วงที่เขารุ่งโรจน์ที่สุดนะครับเฟรเซอร์เผยว่าเขาโดนล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับทำให้เขาโดนแบนจากผู้มีอิทธิพล จนกลายเป็นโรคซึมเศร้านะครับแล้วก็ต้องหายหน้าหายตาไปจากแฟนหนังเลยทีเดียวในปี สองพันสาม เขาโดนล่วงละเมิดทางเพศโดยฟิลิปเบิร์ก อดีตประธานสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศฮอลลีวูดหรือเจ้าภาพงานลูกโลกทองคำนั่นเอง เหตุการณ์นั้นครับทำให้เขาเก็บกดจนเป็นโรคซึมเศร้า จนเมื่อเขาออกมาเผยเรื่องราวเหล่านั้น ก็กลับกลายเป็นเขาเองที่โดนแบนออกจากวงการไปแบบเนียนๆ ชีวิตของเฟรเซอร์นะครับย่ำแย่ลงเรื่อยๆ จนกระทั่งเขากลับมารับบทนำในหนัง The Whale ครับซึ่งว่าด้วยชายร่างใหญ่ที่พยายามกอบกู้เศษซากชีวิตกลับมาเป็นครั้งสุดท้าย และเขาแสดงฝีมืออย่างน่าจดจำและได้รับเสียงปรบมือแบบกึกก้องที่เทศกาลหนังเวนิสครั้งล่าสุดนานถึง หก นาทีหลังจากหนังฉายจบ จนเขาถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา แล้วบอกเลยนะครับว่า The Whale เนี่ยทำให้เฟรเซอร์ได้เข้าชิงรางวัลมากมายครับ ในจำนวนนั้นก็คือออสการ์แล้วก็เวทีที่มีประเด็นกับเขาอย่างลูกโลกทองคำโอ้โหนะเป็นการกลับมาอย่างสมศักดิ์ศรีนะครับที่ไม่ใช่แค่การพิสูจน์ฝีมือนะครับแต่ในครั้งนี้มีคนที่พร้อมจะโอบกอดเขาด้วยความรักอีกมากมายเลยทีเดียวครับ เอาละครับและนั่นคือทั้งหมดของวันนี้นะครับยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกับผมญี่ปุ่นที่นี่ Entertainment Now วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ